ตกลงไปจริงไหมคุณบี
ทั้ง ก็เป็นข่าวขึ้นมา
อืม
เมื่อวานเป็นวันอะไรพี่ วันเสาร์วันจันทร์จะแปลกนะปกติข่าวพวกเนี้ยจะลือแล้วหายนะก็คือวันอาทิตย์
อืม อืม
เหมือนนักข่าวหยุดอ่ะ
อืม
เขียนไว้ก่อนแต่มันออกวันจันทร์เนี่ยมันออกวันจันทร์ก็คิดเหมือนกันนะ
ข่าว ข่าวต้นสัปดาห์ส่วนมากไม่ค่อยจะมีเวลานั่งเทียนใช่ไหมต้องของแรงของจริงใช่ไหม
ใช่ข่าวต้นนี่จริงนะ ออกแรงหน่อย มันเหมือนก็ฟื้นกลับมาเรารู้ตัวเหมือนกัน
ผมว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่า
ครับ
Firmino เนี่ยถ้ารวมถ้าสามคนเนี่ยคือ Firmino แก่สุด
แล้วมีโชต้าแล้ว
แล้วก็มีโชต้าแล้วแล้วก็ฟอร์ม
ครับ
Firmino ก็ตกที่สุด
โอ้ตกเร็ว
ถ้าเทียบกับมาเน่ซาร่า Firmino เนี่ย Firmino ก็ด้อยสุดตอนนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่า ทั้งคล็อปทั้งผู้บริหารเองก็ไม่อยากให้กองหน้าอายุเยอะ3คนเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งแผง
อืม
เดี๋ยวจะเกิดปัญหา
อ่า
ใช่ไหมพออายุเยอะพร้อมๆกันแล้วเวลาเปลี่ยนนี่
มันยุ่ง
จะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนทั้ง3คนเดี๋ยวมันไม่เข้าขากันอีกทีมก็จะกระทบกันเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละคน
อืม ครับ
นะฮะประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้มันมีการหยิบข่าวมาแปลไทยโดยที่เอาแฟนบอลซึ่ง แฟนบอลอะไรก็ไม่รู้แหละมาเขียนขึ้นมาว่าเฮ้ยเขาไม่ต่อสัญญาอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือมันยังไม่มีอะไรที่เคลียร์มายกเว้นคล็อปบอกว่าไม่มีปัญหา
ครับ อืม
เขาอาจจะต่อแต่บางคนบอกว่า ประธานสโมสรเนี่ยเขาไม่ต่อแน่
มันเป็นไปมันมีโอกาสแต่ว่ากับบาร์ซ่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอคุณบี
นี่แหละครับ
ใช่ไหมเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆบาร์ซ่าจะสู้ค่าเหนื่อยเหรอจะสู้ค่าตัวไหมล่ะอืม
คือตอนนี้ ฟีร์มิโน่เองเนี่ยก็ไม่ถึง 200,000 นะรับอยู่ที่
อืม
Liverpool ถ้าจะไปบาร์เซโลนาเขาโป๊แน่ๆเขาโป๊ตรงเนี้ย
อืม อืม
แล้วก็ค่าตัวไอ้ค่าตัวที่ซื้อเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
แต่บาร์เซโลนาเองเนี่ยเพิ่งลดเงินค่าตัวของนักบอลเนี่ย 80% ลดเงินค่าเหนื่อย
อืม ถูก
แล้วจะซื้ออย่างนี้
อืม
เลยเหรอ
ใช่ความเป็นไปได้ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่
ครับ